ลำปางชุด รัตนสิรินภามณีเมขลาล่อแก้ว นางเมขลา นางฟ้าเทพธิดาแห่งท้องฟ้าและแสงสว่าง มีหน้าที่ดูแลรักษาความสมดุลของท้องนภา และเป็นผู้ถือแก้ววิเศษที่ส่องแสงเจิดจ้า เกิดเป็นตำนานนิทานพื้นบ้านไทย นางเมขลาได้พบกับรามสูรผู้โลภอยากได้ลูกแก้ว อสูรไล่ล่านางฟ้าทั่วท้องนภา นางหลบหนีอย่างว่องไวพร้อมเหวี่ยงแก้ว รามสูรขว้างขวานใส่ทำให้เกิดแสงเจิดจ้าทั่วท้องฟ้า กลายเป็นตำนานฟ้าผ่าฟ้าร้อง ตัวชุดได้ถูกผสมผสานความงามจากศิลปะไทยอย่างวิจิตรงดงาม ออกแบบโดยจักรินพิมพลา ตัดเย็บโดยห้องเสื้อทัชใจ ลำพูนชุด หริพุนชยนิลการ เรื่องราวการแปรธาตุเปรียบชฎาบนศีรษะเป็นพระธาตุหริพุนชัย ยอดปราสาทแห่งศรัทธาที่ประดิษฐานอยู่เหนือเศียรเกล้า ผิวกายสีนิลการดุจเปลือกกระเทียมที่โอบอุ้มสิ่งล้ำค่าภายใน ผ้าทับซ้อนเหมือนกลีบกระเทียมที่ถูกบ่มเพาะจนสมบูรณ์ คอเซ็ตสีทองบริเวณลำตัวคือความสามัคคีและพลังราวกับกรอบที่แข็งแกร่งของชาวลำพูน และกระเทียมดำบีกาลิก ผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์และเครื่องยืนยันความสำเร็จที่งอกงามและล้ำค่าจากแผ่นดินหริพุนชัย ออกแบบโดยกระเทียมดำบีกาลิก ตัดเย็บโดยร้านเทพสิทธิ์ เลยชุด บุปผาบูรณคตะ บุปผาบูรณคตะดอกไม้แห่งหม้อบูรณคตะ แรงบันดาลใจจากหม้อดอกบูรณคตะ ภาชนะโบราณมงคลที่ใช้บรรจุดอกไม้สักการะพระพุทธรูป เครื่องศีรษะออกแบบเป็นหม้อดอกประดับอัญมณีวิจิตรข้างซ้ายเสริมช่อดอกไม้ทองอ่อนช้อยราวดอกไม้ผลิบานจากปากหม้อ เปรียบความงามและศรัทธาเหนือกาลเวลาทั้งชุดเปล่งประกายทองดั่งแสงแห่งพระธรรม สืบทอดความเลื่อมใสจากอดีตสู่ปัจจุบันอย่างสง่างาม ออกแบบและตัดเย็บโดยกฤษณะดาวสวยห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ ศรีสะเกษชุดมโหธรเทวี The Majestic Peacock of Saturday มโหธรเทวี ราชินีนกยูงแห่งวันเสาร์ แรงบันดาลใจจากนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์วันเสาร์ผู้เสด็จบนพาหนะนกยูง มือหนึ่งทรงจักรอีกมือทรงตรีศูล อาภรณ์สีม่วงสื่อถึงศักดิ์ศรีและพลังปกป้อง ชุดใช้ผ้าโปร่งม่วงเจือทองประดับคริสตัลและลูกปัดไล่โทนดุจปีกนกยูง เครื่องศีรษะสูงโปร่งประดับกิ่งทองและดอกไม้โลหะ ตรีศูลสื่อพลังธรรมะ ถ่ายทอดตำนานไทยสู่แฟชั่นร่วมสมัย องค์รวมคือความงามอำนาจและศรัทธา ออกแบบโดยกฤษณะดาวสวยตัดเย็บโดยห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่ สกลนครชุดนารีสีคราม ผ้าครามเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมานับตั้งแต่สมัยโบราณ สัญลักษณ์ที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนในจังหวัดสกลนคร ที่ได้รับการยกย่องให้เป็น นครหัตถศิลป์โลกเจ้าแห่งครามธรรมชาติ World Craft City of Natural Indigo วงแหวนทางด้านหลังประดับด้วยองค์พญานาคสีทอง ชาวจังหวัดสกลนครมีความเกี่ยวข้องกับพญานาคในหลายๆด้าน ทั้งในเชิงความเชื่อตำนานและสถานที่ท่องเที่ยว ความเชื่อว่าการบูชาพญานาคจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลโชคลาภความร่ำรวยและความเจริญรุ่งเรือง ออกแบบโดย ธนพัฒน์ปานขำ ตัดเย็บโดยร้านเทพศิลป์ สงขลาชุด วิถีลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ทะเลสาบสงขลาเป็นทะเลสาบธรรมชาติกำเนิดจากเทือกเขาบรรทัดไหลผ่านที่ราบลุ่มลงสู่ทะเลสาบ มีทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยและน้ำเค็ม ก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพมาพร้อมกับการเติบโตของเศรษฐกิจ ชุดยังคงในรูปแบบความเป็นไทย มีความทันสมัย ปักลวดลายน้ำทะเล ติดเพชรสังเคราะห์ นำเสนอวิถีชีวิตด้วยการนำเรือก่อและหาปลามาดัดแปลงให้สามารถยกขึ้นลง พร้อมกับดึงตาข่ายที่มานำเสนอเป็นอวน ติดกุ้ง ปู ปลา ให้เห็นถึงความเป็นอยู่ในชุมชน ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ผ่านชุดประจำจังหวัด Miss Universe สงขลา ออกแบบโดย นิคิมฮาฟ ตัดเย็บโดย ห้องเสื้อพลังกูล สตูล ชุด วิหกวันนา เสียงฟ้าการะเวก นกการะเวก สัตว์ในป่าหิมพานต์ที่ปรากฏในวรรณคดีไทยเรื่องไตรภูมิพระร่วง มีเสียงไพเราะสนอโศกแค่เพียงได้ยินเสียง ก็เปรียบเสมือนบทเพลงจากสวรรค์ที่ปลุกปลอบดวงใจ มีรูปลักษณ์ที่สง่างาม มีกายสีขาวบริสุทธิ์ สะท้อนแสงทองแห่งธรรม ชุดนี้เน้นลักษณะของนกการะเวกสีขาวบริสุทธิ์แผ่กว้างรอบแขน ที่พลิ้วไหวดุจขนนกที่กำลังร่ายระบำกลางอากาศ ชุดนี้จึงสะท้อนถึงพลังอำนาจแห่งเสียง ศิลปะและสุนทรียะ ดึงอารมณ์ของผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งความฝัน โลกของป่าหิมพานต์ที่เหนือกาลเวลา ออกแบบโดย ชาคริต ชนิดาพงษ์พันธ์ ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลังกูล สมุทรปราการ ชุด เชิดชูวิจิตรา นาฏยกรรมไทย หุ่นกระบอกไทย เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่ใช้หุ่นเชิด ซึ่งทำมาจากไม้หรือวัสดุเบา มีผู้เชิดอยู่ด้านหลัง ควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างประณีตและอ่อนช้อย จังหวัดสมุทรปราการนับเป็นแหล่งสำคัญในการอนุรักษ์ศิลปะหุ่นกระบอก โดยเฉพาะที่บ้านครูเปีย ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้และแสดงหุ่นกระบอกที่มีชื่อเสียง หุ่นกระบอกได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีชีวิต ถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของชุดไทยประยุกต์ที่มีความวิจิตรบรรจง สะท้อนความงามแห่งศิลปะไทยอย่างร่วมสมัย และเป็นมรดกทางศิลปะของไทยสืบไป ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อพลางกูล สมุทรสงคราม ชุด เวสสุวรรณโนจุลามณี ท้าวเวสสุวรรณโนวัดจุลามณี ชุดนี้ถ่ายทอดพลังแห่งศรัทธา มหาอำมาตย์ผู้พิทักษ์แดนยมโลก เจ้าแห่งยักษาผู้ทรงฤทธิ์สูงสุดแห่งเหล่าท้าวจตุโลกบาล เป็นที่เคารพของสาธุชนทั่วลา ลวดลายยักษา ผสานเครื่องทรงทองคำวิจิตรสะท้อนแสงเรืองรองแห่งธรรม ดังจำแลงมาจากรูปเคารพแห่งท้าวเวสสุวรรณหน้าอุโบสถ ราชายักษาผู้ปราบอธรรม ประทานโชคลาภและวาสนา ปกปักผู้ศรัทธา ออกแบบโดย นายจักรินทร์พิมพลา ตัดเย็บโดยห้องเสื้อทัชใจ สมุทรสาคร ชุดสยามอัปสราแห่งอธิปไตย นางอัปสราผู้กำเนิดจากสวรรค์ได้ฝากร่องรอยความงามบนผืนดินไทยผ่านปราสาทหินตาควายตาเมืองธมและศิลปกรรมแกะสลักอันทรงคุณค่าเป็นหลักฐานแห่งอารยธรรมที่งดงามสืบมา ความงามนี้มิใช่เพียงตำนานแต่คือมรดกทางจิตวิญญาณที่บรรพชนฝากไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ สยามอัปสราแห่งอธิปไตยจึงเป็นสัญลักษณ์แทนหัวใจไทยอันมั่นคงและมิอาจถูกพรากไปได้ ออกแบบและตัดเย็บโดยจักรินทร์พิมพลาห้องเสื้อชัดใจ สระแก้วชุด ปีกแห่งสันติภาพ ตัวชุดไทยประยุกต์ผีเสื้อแห่งเอกราชและสันติภาพได้แรงบันดาลใจจากผีเสื้อนานาพันธุ์ในอุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว ดินแดนธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ที่งดงามที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ปีกผีเสื้อช่วงอกสื่อถึงชายแดนไทยกัมพูชา ถ่ายทอดสาระสำคัญให้ตระหนักว่า ความงดงามแท้จริงของปีกไม่ได้อยู่เพียงสีสัน แต่คือปีกแห่งเอกราชและสันติภาพที่โบยบินอย่างอิสระปราศจากความขัดแย้งที่โบยบินอย่างสง่างามเหนือพรมแดน ออกแบบโดยณัฐพันธ์ ลักษณาวงศ์และชนพัฒน์เดือนงามจริง ตัดเย็บโดย Simple Not Me และปี้บูติก